สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นโคมดำมุมดำแล้วก็ไฟท้ายแดงส้มนะคะ รุ่นสามห่วง Ae Ee หนึ่งศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ชุดที่เห็นอยู่นี้เป็นงาน Depo นะ ทั้งไฟหน้าและไฟท้าย โคมดำมุมดำ งาน Depo อยู่ที่ชุดละ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฟรีส่ง สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีส่งเอกชนนะคะ ส่วนไฟท้ายแดงส้ม งาน Depo เหมือนกันนะคะ มีขั้วไฟแถมให้พร้อมนะคะ คู่ละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีขั้วไฟ ถ้าเกิดซื้อดวงเดียวนะคะสำหรับไฟท้ายซื้อดวงเดียวอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ส่วนไฟหน้า เราขายแยกมุมนะ แยกแยกมุมคู่เท่าไหร่อะนะ
พันสามร้อย
อ่า เฉพาะมุมงาน Depo นะคะ อยู่ที่คู่ละ หนึ่งพันสามร้อย ฟรีส่งนะ ซื้อยกชุดจะคุ้มกว่านะคะ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ อ่า เป็นโคมพลาสติกนะคะ นำเข้าจากไต้หวัน ใครมองหา Ae Ee หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง อยู่ก็แนะนำนะ ไฟท้ายขาวแดงเราก็มีแต่วันนี้เอาไฟท้ายแดงส้มมาทำคลิปนะคะ อันนี้มีปลั๊กไฟมีขั้วไฟแถมให้พร้อมเลยนะ นี่ นี่นะคะ ด้าน ด้านหลังไฟท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่าสนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง ฟรีส่งไม่มีเก็บเงินปลายทาง ไม่ได้มีหน้าร้านนะคะ ไม่ขายหน้าร้าน ฝากช่อง YouTube Bansang Ayutthaya ประดับยนต์ด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe นะคะ อ่า ฝากกดติดตามด้วย เดี๋ยวจะมาอัปเดตสินค้าอะไหล่รถยนต์เรื่อยๆนะคะ ใครอยากอยากจะดูคลิปรถรุ่นไหน อะไหล่รถรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับติดตามนะคะ